สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับส้มจี๊ดนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามารีวิวกับรถนะคะ DBL XLT 4 ประตูค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ แต่งหล่อๆเลยค่ะ คันนี้แต่งชุด วายบอดี้ แล้วก็ Max 20 Offset -18 นะคะ ยกหน้า 2 หลัง 2 ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะใส่ไฟหน้าม้ามัสแตงด้วยนะคะ ไฟ 3 สเต็ปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งนะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งออเดอร์ได้นะคะ เราอยากได้แบบไหนนะคะ นี่ค่ะสำหรับชุดนะคะ วายบอดี้ นะคะ โป่งข้างเขาก็จะมีมิติออกมาแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะมิติของตัวรถนะคะสำหรับลูกค้าที่ใส่ล้อนะคะ ขนาด 20 นะคะ Offset -18 ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ล้อก็จะล้นออกมานิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะกำลังหล่อค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเหมือนของชุดสไปเดอร์นะคะคำว่า Ford นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วขอบกระจังเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ 3 จุดแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นงานด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้ หล่อๆเลยค่ะ คันนี้นะคะก็ใส่โช้คเดิมนะคะ โช้คเดิมปีกนกเดิมนะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ดอกสวยมากนะคะ ดอกใหญ่เลยค่ะ ลึกนะคะ ปีกนกเดิมนะคะ รองหัวโช้ค 2 นิ้วค่ะ คันนี้แม็กขนาด 20 ค่ะ เป็นลายดาวนะคะ เป็นยางแอมค่ะ เป็นยาง MT ค่ะ ดอกเขาก็จะลึกจะหนาจะใหญ่หน่อยนะคะ ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 33 12.5 R20 ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ รถ วายบอดี้ นะคะ แต่ง วายบอดี้ แล้วก็ Max 20 นะคะ Offset -18 หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ แต่งไม่เยอะนะคะ ไม่ได้ใส่สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ ก็ติดให้กับคุณลูกค้าค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ กันสาดติดให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็ใช้วิธีการครอบนะคะไปนะคะ แล้วก็มีคิ้ว ของ คิ้วล้อด้วยนะคะ มากับชุดเซ็ต วายบอดี้ เลย ด้านท้ายนะคะ ก็ติดข้อไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ รถรุ่น XLT นะคะ ติดเบ้ารองมือจับให้เรียบร้อยค่ะ กันชนท้ายนะคะ ก็ติดให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ อันนี้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ คันนี้ใส่ก้อนรองนะคะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ เพราะเราใส่แม็ก 20 ค่ะ จัดทรงให้หล่อๆก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ภายในค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่ภายในค่ะของรถ DBL XLT ค่ะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะ มีหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ SYNC 3 ค่ะ พวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า มีฟังก์ชัน Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วนะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ รับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัย นี่ค่ะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงค่ะ มาครบเลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกค่ะ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ เบาะก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทา ปรับระดับความสูงต่ำได้ค่ะ รถยนต์ Ford นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ XLT ก็จะมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ มี ABS Airbag มาให้ครบเลยนะคะ กับท่านใดที่สนใจรถสมรรถนะดีๆนะคะกำลังแรงม้าดีๆ แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้ โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ